เครื่องดนตรีพื้นเมืองชวาทำจากปล้องไม้ไผ่เรียกว่าอุงคลุง หลวงประดิษฐ์ไพเราะครั้งเป็นจางวางสอนเมื่อตามเสด็จสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าภานุรังสีสว่างวงศ์กรมพระยาภานุพันธุวงศ์วรเดชไปชวาได้นำกลับมารวมกับชุดประธานเป็นสองชุดแรกในเมืองไทย หลวงประดิษฐ์ไพเราะได้ดัดแปลงใหม่ให้บรรเลงได้สะดวกขึ้นเช่น ใช้สองมือเขย่าด้านหน้าแทนการไกวอย่างชวา แต่งเพลงโหมโรงสำหรับวงดนตรีซึ่งภายหลังเรียกเป็นอังกะลุง ต่อมามีผู้นำไปปรับเปลี่ยนขนาดให้เล็กลง เพิ่มกระบอกไม้ไผ่เรียงลำดับกันตกแต่งด้วยหางนกยูงผูกธงผูกโบ โดยมีโหม่งและกลองแขกบรรเลงประกอบ เป็นวงอังกะลุงอย่างไทยที่ไพเราะและสวยงาม กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย